ของเราวันนี้นะครับก็มีของขวัญจากน้องๆนะครับ จะมาแจกให้ทุกคนเป็นเสื้อ Showcase ครับผมแบ่งกันเลย
ขอบคุณครับ
ครับผมแบ่งกันเลยครับ
ฮะ
โยนนะครับ
โยนนะครับ
โยนเลยเหรอโยนเลยเหรอ โยนนะ
อย่ามองอย่ามองเพื่อความเท่าเทียม
ข้างบนแอบวิ่งมาข้างล่างได้นะฮะ
กลับหลังเลย
เอายังเอายัง
เข้ามาตรงกลางนะ
เตรียมเตรียม
มันได้แบบ
ไหนใครอยากได้บ้างยกมือหน่อย
กระจายหน่อย
เออ ตรงนู้นอยากได้ไหม เออ
โอเคเอายังเอายัง
เอาพร้อมนะพี่นำให้
ฮะ เอาเลยครับ
อ้าวพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวขอบอสวางไมค์ก่อนนะ โอเคครับ 1 2 3
สุดยอดมาก
หมดมือกองได้เลย
ไหนใครได้เสื้อชูหน่อย เออ
ช่วยพูดความรู้สึกที่ได้เสื้อหน่อยครับ หลังจากตีเพลงแปลกๆไปนะครับเอาใหม่แล้วเอาใหม่พี่ให้โอกาส
คนเดียวเลยเนี่ย
ตัวสุดท้าย finale ลูกพี่
โอเคเอายังคะ โอเคโอเค
โยนขึ้นไปชั้นสองเลยลูก เอาล่ะ
ถึงไหมชั้นสอง
หนึ่ง
สอง สาม
ไป
ไกลมาก
ถ้าเสียงเสื้อเป็นอย่างเงี้ย
ตกแม่
ครับผมวันนี้ยังไงก็แม็กก็ในฐานะที่เป็น MC ครั้งแรกนะครับผมก็คือดีใจมากนะครับที่ได้มามินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมดีใจที่ได้ บอกว่ารู้จักน้องมากขึ้นนะครับผมดีใจที่รู้จักแฟนคลับครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่
ขอบคุณ
ครับผมน้องๆก็ถือว่าแบบว่าน่ารักมากนะครับมีการเตรียมตัวนะครับมีการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะครับหรือว่าจะเป็นการแบบซ้อมเต้นกันข้างหลังเมื่อกี้เห็นน่ารักมากจริงๆนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยก็คือขอให้สู้ๆต่อไปนะครับผมยังไงก็เป็นศิลปินที่ดีครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายนะครับผมคือว่ามีที่เขาแอบกระแซะนิดนึงจากบ้านน้องบอสนิดนึงนะครับผมคือว่าเขาบอกว่าทางบ้านน้องบอสเนี่ย คือบอสเนี่ยมีของขวัญจะมอบให้พี่ที่เป็นผู้โชคดีใช่ไหมครับที่ชนะการโหวต2คน ใช่ไหมจากบอสธนบัตร .com เนี่ย
กิจกรรมในบ้านบอสธนบัตรนะครับผม
ครับผม
ก็จะมีการแจกรางวัลในวันนี้ครับก็ใครที่รับรางวัลก็รอรับด้วยนะครับกับคนที่มีวันเกิดในวันนี้
ครับผมรู้ตัวหรือเปล่าครับ ชื่อน้องซินครับ
ยังไงก็รอรับด้วยนะครับ
ขอเชิญน้องซินมารับรางวัลเลยครับจากบอสไหนคือรางวัลครับ
น้องซินครับ
น้องซินแล้ว
พี่หรือน้องเนี่ย
อันนี้ก็เขียนว่าน้องซิน
ได้ร้องเพลง Happy Birthday ด้วยครับ
โอเคมา
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
Birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับ